ครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยมีความสุขทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็เฮงๆตลอดปีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ชาวเจเจโดรน ขอให้ปีหน้าปีมะโรง มะเสงมะเมียเอาใหม่ชาวปีมะโรง ขอให้ชาวพี่น้องเจเจโดรนทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดชาตินะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ปีหน้า ค่อยว่ากันใหม่นะครับ ปีนี้แย่แล้วก็ปีหน้ารวยๆเฮงๆกันทุกคนครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกอย่างนะครับ รวยๆเฮงๆทุกท่านครับ
สวัสดีครับ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ พี่น้องชาวเจเจโดนนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ งานเยอะๆนะครับ ปีหน้าขอให้งานปังๆเลยครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ
สวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ครอบครัวเจริญทุกคนมีความสุข ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงทุกคนเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ปี หกเจ็ด นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ
แล้วก็ขอให้ทุกคนแข็งแรง มีแต่ความสุขตลอดปีใหม่นี้เลยครับ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆ